ໃນຊ່ວງທີ່ປະເທດກຳລັງພົບເຈີກັບພາວະເສດຖະກິດແບບນີ້ ໜຶ່ງໃນມາດຕະການທີ່ແກ້ໄຂບັນຫາດີທີ່ສຸດນັ້ນก็คือ การกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ซึ่งล่าสุดนายกแห่งสปปลาว ได้มีคำสั่งให้กระทรวงการต่างประเทศ ศึกษาเกี่ยวกับนโยบายของวีซ่าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยความคาดหวังก็คือ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้ 4.6 ล้านคนตลอดระยะปี 2024 และเก็บรายรับเข้างบประมาณให้ได้ 712 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนหลายขึ้น เราจำเป็นต้องได้ไปถอดบทเรียนกับแคมเปญที่ประเทศไทยนั้นใช้ต่อสู้กับวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปีพ.ศ. 2540 และแคมเปญนั้นก็มีชื่อว่า Amazing Thailand เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามเนื้อหาไปพร้อมๆกัน รับรองว่ามีสาระและความบันเทิงอย่างแน่นอน ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เฮ็ดให้สปปลาวเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นั่นก็คือ การขาดแคลนทุนเงินตราระหว่างประเทศ หรือทุนสำรองนั่นเอง เพราะมันจะส่งผลกระทบถึงความน่าเชื่อถือของเงินกีบ เฮ็ดให้เงินกีบอ่อนค่า ทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นเป็นสิ่งที่หนุนหลังให้กับเงินกีบอยู่ บ่ว่าจะเป็นทุนสำรองในแบบของเงินตราต่างประเทศ หรือทองคำ ส่วนสาเหตุสำคัญที่เฮ็ดให้ลาวขาดทุนสำรองระหว่างประเทศนั้น ก็มาจากการขาดดุลการค้าที่หลายเกินไป เช่นตลอดระยะ 12 เดือนของปี 2022 มูลค่าทั้งหมดที่ลาวส่งออกในปี 2022 คือ 5,861 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนำเข้าทั้งหมด 6,787 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นก็หมายความว่าลาวได้ขาดดุลการค้าไป 926 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าง่ายๆก็คือจำนวนเงิน 926 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ไหลออกจากคลังเงินของสปปลาวนั่นเอง สาเหตุที่ลาวขาดดุลการค้านั้นเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าประเทศลาวยังมีการผลิตในประเทศที่บ่เข้มแข็ง และต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นหลัก เพราะฉะนั้นลาวจำเป็นต้องได้หาแหล่งทุนเงินตราต่างประเทศจากช่องทางอื่นเพิ่มเติม เพื่อนำมาขยายคลังสำรองของประเทศให้เพียงพอที่จะสามารถแทรกแซงอัตราแลกเปลี่ยนในประเทศให้กลับมาสู่ภาวะปกติได้ ซึ่งการกระตุ้นการท่องเที่ยวก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ดีในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการเงิน ยกตัวอย่างคือประเทศไทยที่ใช้จุดเด่นในการท่องเที่ยวต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเมื่อปีพ.ศ. 2540 ภายใต้แคมเปญที่มีชื่อว่า Amazing Thailand Amazing Thailand ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งถือกำเนิดในฐานะแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวทางตลาดในประเทศและต่างประเทศเมื่อปี 2541 หลังจากที่ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นวิกฤตการเงินครั้งใหญ่เมื่อปี 2540 ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจ และสร้างความเสียหายต่อหลายภาคส่วน แต่ในห้วงเวลานั้นประเทศไทยได้เม็ดเงินการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นรายได้หลักในการประคองเศรษฐกิจของไทย จนกระทั่งผ่านพ้นวิกฤตได้สำเร็จก่อนที่จะเดินหน้าต่อยอดรายได้ทางการท่องเที่ยว จนสามารถยกระดับสัดส่วนเพิ่มเติมเป็น 18% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ในฐานะเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจไทย ด้วยรายได้รวมการท่องเที่ยวจากตลาดในและต่างประเทศ ด้วยรายได้รวมการท่องเที่ยวจากทางตลาดในและต่างประเทศ 3 ล้านล้านบาทเมื่อปี 2562 ก่อนเกิดมหาวิกฤตโควิด-19 ซึ่งในห้วงเวลานั้นบ่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน รวมไปถึงประชาชนชาวไทย ต่างก็พากันร่วมแรงร่วมใจในการส่งเสริมแคมเปญ Amazing Thailand บ่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในพื้นที่ การรักษาความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งการสร้างภาพลักษณ์ให้แก่การท่องเที่ยวในประเทศ กลับมาที่สปปลาว ถ้าจะให้การกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวมีประสิทธิภาพ เราจำเป็นต้องมีการร่วมมือกันระหว่างคนในประเทศ บ่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน รวมไปถึงประชาชนชาวลาว ยกตัวอย่างหน้าที่ของประชาชนคือ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีงามให้กับการท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือนสปปลาว บ่ฉวยโอกาสในการขึ้นราคาสินค้าที่แพงเกินเหตุ หรืออื่นๆ ที่เป็นทางลบ ส่วนภาครัฐและเอกชน ปัญหาแรกๆ ที่ตัวข้าพเจ้าเองเบิ่งเห็นนั้นก็คือ การปรับปรุงพื้นฐานโครงร่างของประเทศ ให้พร้อมต้อนรับเอานักท่องเที่ยว เช่นคือที่เราเห็นกันในรายงานข่าวอยู่เสมอ เรื่องของทางเจือนเมื่อเวลามีฝนตกหนัก และเฮ็ดให้การสัญจรไปมาแต่ละแขวงพบกับความยุ่งยาก ถึงแม้นว่าปัจจุบันลาวอาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นรถไฟความไวสูงก็ตาม แต่บางทีจุดประสงค์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็คือ การเดินทางกับรถโดยสาร เช่นรถตู้หรือรถเมล์ เพื่อจะได้สัมผัสกับการเดินทางที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติหลายกว่านั่นเอง ซึ่งการกระตุ้นการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดี เพราะมันจะนำเงินตราต่างประเทศให้ไหลเข้าสู่ประเทศลาวหลายขึ้น ซึ่งเหมาะกับสภาพปัจจุบันที่สปปลาวนั้นกำลังขาดเงินตราต่างประเทศ ซึ่งเป้าหมายที่ทางภาครัฐตั้งไว้นั้นก็คือ การดึงดูดนักท่องเที่ยว 4.6 ล้านคนตลอดปี 2024 และเก็บรายรับเข้าประเทศ 712 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนี่ก็แม่นเรื่องราวที่ทางเฮานำมาเสนอท่านผู้ชมในมื้อนี้ ถ้าสนใจข่าวสารเกี่ยวกับประเทศลาว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเฮาไว้ สำหรับ EP นี้ขอบใจในการรับชม พบกันใหม่ใน EP หน้า.